สวัสดีครับเฮฮาอีสานครับ พบพ้อกันมื้อนี้ อยู่อ่างเก็บน้ำลำฉมวกครับ หายหน้าหายตากันไปโดนครับ ใส่เหยื่อหยังเฒ่าแก่ตกปลาชะโด ใส่เหยื่อหยัง
นี่แล้ว
เหยื่อไก่ครับ ดูบรรยากาศครับ อ่างเก็บน้ำลำฉมวกครับ ลงไปยังอ่ะ ลงไปยัง
ตีปลาทูอ้อย
มาแต่บ้านอาบน้ำ ลงไปเล่นอาบน้ำเถอะดอก ตอนนี้เวลา 3 โมงครับ เคยได้บ่
ฮะ
เคยได้บ่
โอ้ย เจ็บยีข้านปด
มองอ่ะ
บ่ละ ปลานี่แหละ
เฮ้ย ไก่มันรอบ่หมดก็เอาไปผัดกะเพราเด้อไก่นี่ ไก่เหลือก็เอาไปเฮ็ดกินครับ ตอนไงบ้านนั่นน่ะ
บ่ เฮ็ดตอนน้อยๆ ปลาน้อย
นี่ถุงนี่ถุงหยังน้อยเนาะ โอ้ บักหอยเชอรี่ตัวนี้แหม่ ห่วย จะได้เข้าบ้านนำในถุงนี่ เขาบ่หวงหรอวะเฒ่าแก่
บ่หวงดอก แต่เขาบ่เห็น
เนี่ย
แต่เขาเห็นเขาก็หวงอยู่ ว้าย โอ้ย มีคนมาอาบน้ำ
สิได้โพดเนาะ
สิได้ โอ้ เลี่ยน
เพี้ยเอาบ่เพี้ย
บ่ บ่ คือหวานเย็นเลย
โอ้ กัดดูด กัดดูดนี่
ดูดกัดดูดด้วยเลย
เอาเพี้ยบ่ ข้าวคั่วหัวหอม
ไปเรื่อยเนาะ โอ้ย ก้อยไก่ ซอยเครื่องห้อยข่า
เปิดงาน เปิดงาน ขั้นแรกครับ ว้าย ช่วยใกล้ตัวนี้แม่ น้องสวบหำเลยไปลงเลิกเด้อ
แก่ใส่หลอดเลย
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับแล้วลงเบ็ดครับ บรรยากาศครับ
มันบ่ถึงน้ำเมื่อกี้แต่น้ำเท่าไหร่กัน
เสียงปลาสบบุบบับบุบบับอยู่ใกล้ๆตัวนี้ไหม มันเคยมาหมายคอกงัวครับพี่น้องครับพูนคอกงัว พูน บ้านเมืองลังแม่นบ่ ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ตอดอยู่ขั้นนี่งึกมาหัน ตอนนี้เวลา 3:40ครับ กินข้าวครับพี่น้องครับ ข้าวเช้าครับ โอ้ไหนยังกินข้าวเถอะแก
หมูปิ้ง
แท้
ปกติบ่กินข้าวเย็นคนเด้อ
ไปยัง
ก็บ่เอิ้น
หมูปิ้งครับพี่น้อง ลูกชิ้น ตัวแก้เพิ่นอิ่มเหรอ ครับพี่น้องครับ บ่พอหาบ่พอ10 นาทีครับ
โอ้เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมหมูมัน
กินข้าวฮอดบ่ทันอิ่มเลยนี่ แต่ว่าขั้นนี้ดึงสองเทียครับ บ่ติด เอาละครับ โอ้ โอ้ ลูกน้อยครับลูกน้อย
ลูกคอก
ก่อนปลาคอนี่โอเคเลยเดี๋ยวใส่นี่เนาะ
เออคอนี่เอิ้นว่าคอใหญ่เด้อนี่
สำหอยของบ่
โอ้ยซ้ำนี่บวชบ่ซิกแล้ว
<laughs> ตะกั่ว โอ้ขี้ลายโพด
โอ้ยบ่ดอกคีน
เดี๋ยวบอกสมความสำเร็จแล้วครับพี่น้องครับ ดึงสามเทียได้ตัวหนึ่ง แต่คันนี้ดึงสองเทียบ่ติดครับ
มันอันนั้นแล้ว
เงียหมดเนาะ
กินหญ้า
มื้อนี้บ่งึกบ่งากหยังเลยครับมื้อนี้ งึกแต่คนฝ่ายนะครับงึก
แล้วงึกงึกพร้อมได้บ่งึกเทื่อเดียวเด้
แม่นบ่
เออ งึกเทื่อเดียวบางครั้งงึกงึกหลายเทื่อ
คักว่าปลาตอด ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเงียสามคันนี่สงสัยเงียหมดแล้วนี่
บ่อยู่
เอาอีกเลยครับพี่น้องครับไทย บัตรประทันครับ ว้ย อยู่ใกล้ตัวคันนี้
บ่ติด
บัตรบ่ติดครับพี่น้องครับ รุ่น กระป๋องกาแฟกระป๋องเบียร์นี่หลายครับครับหัวกิมกันเลยอยู่นี่ ประมาณ10 นาทีเลยครับหลังจากที่ดึงคันนั้นขึ้นมา ดึงคันนี้อีกแล้วตัววัดบ่ติด ได้ง่ายเบ็ดลงไปตีอยู่ปุ่นครับปุ่น สูตรไหมครับ พูนครับทีมงานหนึ่ง ดึงเอาดึงเอาครับทุกคนเจ้าของ นั่งดึงเอาดึงเอาเพื่อนครับดึงมาเปลี่ยนเงีย บ่ได้นั่งเล่นบ่
บ่ได้นั่งเลย ไม่น้อยโพดว่ามันดอก ก็ต้องมองเจ้าของ
ตอนนี้เวลาเที่ยง14 นาทีครับ อยู่นี่กับหมู่หนึ่งครับ อยู่พูดกับสั่งกันมุนกับหมู่หนึ่ง ต้องลงไปยืนตีอยู่ในน้ำครับ ย่างจนทางเป็นห้องแล้ว เป็นไงพี่แสง
โอ้ บ่ได้เศร้ามือเศร้าตีน
เป็นยัง ถือแบงค์เนี่ยดิ
ถือ <laughs> บ่ได้วางมือเลยนี่โอ้ตายตายตาย
พานหมอดครับ มา สมทบทีมงานครับ
วางมือบ่ได้เลยมันเถอะ
บ่ายโมง 7 นาทีครับ อ่างลำฉมวก ยัง
มาอยู่ มาอยู่
วัดคักวัดแหน่แท้
โอ้แต่ว่าแต่ยังมันยังบ่พอถึกปากมันเลย
นี่เอาละครับพันมอดล่ำปลาสูตรครับ
มันยังสีผสมจะสอบมันนี่มันพอแล้ว
หืม
ก็ปลาโดย
แม่นติ เหลี่ยมมี
มันว่าไม่เหลี่ยม
โชว์หาหน้ามาโชว์มัดครับผม มาฐานครับพี่น้อง
มาทันบ่
พี่แสงยืนหำย้อนอยู่นี่
ย้อนไปตีถึงน้ำฮดมาแล้ว
ครับพันหมดครับ พันหมดทำการนะครับ ขอต่อหรอกว่านี่
ก็จำมองเข้ากันเนี่ย แม่นรุ่นด้วยกันวะหน่อยกว่านั้นนะ โอ้เสียดายเงี้ย เหลือหน่อย
พันหมดนะ เป็นไงพี่แสง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
เพชรเรียนเพชรหัวโพด ห้วยห้วยห้วย
มันจะอยู่อยู่ติโอ้ยบ่อยู่อ่ะ บ่อยู่บ่ติดบ่เกาะปากมัน เป็นหยัง เนี่ย เล่นเข้ามาใกล้
ฝนมืดมากแล้วครับพี่น้องครับ เก็บตัวกลับบ้านนะครับ ตอนนี้เวลา บ่าย 2:04 ครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ฝนตั้งเข้ามาครับ เป็นผลงานกันครับ ผลงานครับพี่น้องครับพานมอด ครับพี่แสงครับ พานประจำทีมงานเฮฮาอีสาน นะครับพี่น้อง ประมาณถึง20ตัวบ่นั่น ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่อยู่ครับ ตรงๆอยู่ประมาณ 2-3 ตัว นี่ ใส่ธรรมดาน้อย
เอา อย่าว่าปลาซุมนี้มันถื่นปลาขาวสูตรเบิด
เฮ็ดด้วยกันหมด เฮ็ดเอาหน่อยเฮ็ด
หายเอา
ปลาขาวสูตรออกลักออกหรอวะ
เป็นหลักของหาย กลับไปไหนลูกพี่ เบิก
ว่าอย่าว่า
หาย
ตัวมาสู่ดอกที่
ก็มันหายหนออีเด้
มันลักออก เอาหมด หมดตัวนึงอันนั้นตัวนึง
ไหน แข็งกี่ดีป่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
แข็ง
มื้อนี้
ของเลย
ฮะ
เอาเป็นแข็ง
ไปยัง
ตายปลาตาย
โอ้
ขนาดมันตายยังบ่แข็งปลาตายแข็ง
โอ้ แล้วหนักที่ กี่ไรโอ้ ผมมาวิธีครับพี่น้อง กลับบ้านครับไปดิ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับเฮฮาอีสานครับ